ให้พี่ๆดูนะครับ โดยผมเติมทุนไปที่ สองพันห้าร้อย นะครับ เรามากด เริ่มกันเลยแทงหวย จับยี่กี่ รอบที่ ยี่สิบสี่ ครับ ผมจะมีกลุ่มนะครับ ในกลุ่มเขาจะให้ ชุดวินมา ชุดวิน ดูยังไง นี่ครับชุดวิน เราก็กดสองตัวล่าง สองตัวกลับ ดูเลข รอบที่ ยี่สิบสี่ ดับห้าหก แทงล่างบวกสลับเลข อ่าเราก็ดู มีเลขอะไรบ้าง มี เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าศูนย์ แปดสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองสาม สองสี่ สามสี่ สองสาม สองสี่ สามสี่ อ่า จำนวนทั้งหมด ห้าสิบหก เลขนะครับ กดใส่ราคาแทง อ่า ห้าสิบหก เลข ผมจะใส่ที่ ห้าบาท อ่า ทุนจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ถ้าถูก ห้า บาทจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ กดส่งโพย ยืนยันการส่งโพย อ่า นี่ครับ แล้วเราก็มาลุ้นกันครับว่า รอบที่ยี่สิบสี่ เลขมันจะออกอะไร นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน อ่าเรามาดูการรอบที่ยี่สิบสี่ ออกเลขอะไรนะครับ ไม่ถูกรางวัลอ่า ออกอะไรออกเก้าห้า เก้าห้า แล้วเราจะทำยังไงต่อ ถ้ามันผิดอย่างนี้นะครับ อ่า เราก็กดเข้าไปที่แทงหวยเหมือนเดิมครับ จับยี่กี่ รอบที่ยี่สิบห้า ไม่ต้องไปเล่นตัวไหนครับ สมมุติว่า มันผิด มันผิดเราก็กดดึงโพยแล้วครับ ดึงโพย นี่ครับดึงมันชุดเก่านี่แล้วครับ ใส่ราคาแทง เมื่อกี้ผมใส่ห้าบาทใช่ไหมครับตอนนี้ ตอนนี้ จะใส่ห้าบาทไม่ได้ครับผมต้องใส่สิบบาท นี่ครับ ทุนจะอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบ กดส่งโพยครับ ยืนยันการส่งโพย นี่ครับแค่นี้ครับ อ่าแล้วเรามาลุ้นกันว่า รอบที่ยี่สิบห้า มันจะออกอะไร อ่าเรามาดูซิว่ารอบที่ยี่สิบห้าเมื่อกี้นะครับ ที่ผมดึงโพยไปมันจะออกอะไร อ่าดูโพยหวยครับนี่ครับคุณถูกรางวัลครับ เลขที่ออก เจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดหนึ่ง นี่ครับเจ็ดหนึ่ง สิบบาท เก้าร้อยนะครับ ผมจะได้ทุนคืนมาแล้วบวกกำไรไปที่หกสิบบาท นี่ครับ แล้วรอบต่อไปเราจะแทงอะไร อ่ารอบต่อไป กดเข้าไปที่แทงหวย เหมือนเดิมครับ จับยี่กี่ รอบที่ยี่สิบหก กดดึงโพยครับ ดึงโพย นี่ครับ ดึงมันชุดเก่านี่แหละครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ใส่ราคาแทงเลยครับ ตอนนี้ผมมีกำไร หกสิบบาท ตอนนี้ผมจะใส่แค่บาทเดียวครับเท่ากับว่าห้าสิบหกผมจะเอากำไรแทง กดส่งโพย ยืนยันการส่งโพย เท่านี้แล้วครับ อ่า ผมได้ทุนคืนมาแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่มกับผมนะครับ ใครที่แทงไม่เป็น ผมสอนให้ฟรีครับ เข้ากลุ่มก็ฟรี เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ แปะ ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ